จุดที่เหนื่อยที่สุดในความรักจุดหนึ่งคือการที่เราติดอยู่ตรงกลาง คือใจหนึ่งก็อยากเลิก แต่เราก็ไม่อยากทำให้คนที่เรารักเจ็บ หรือเราจะเสียดายเวลาที่คบไปหลายปีก็ได้ ผมนะครับติดอยู่ในจุดนี้มา เจ็ด ปี จนวันหนึ่งผมได้รับแนวคิดใหม่เกี่ยวกับความรัก ที่ทำให้ผมมั่นใจที่จะคบคนคนหนึ่งตลอดชีวิต และผมก็แบ่งปันแนวคิดนี้ในทอล์กโชว์ที่ผมพูดในงานแต่งของผม เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตำนานของผมครับ เริ่มต้นตอนผมอยู่มหาลัยปี สาม และนี่คือภาพของแฮน้อยครับ โอเค ไม่ต้องสงสัยนะครับ มาก โอเค แล้วก็ moment นี้นะครับ เป็น moment หนักที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของผมเลยนะครับ คือผมโดนแฟนคนแรกของผมนอกใจแบบเละเละมาก วันนั้นผมกลับไปบ้านนะครับ แล้วก็นั่งแบบคอตกอยู่แบบบนเตียงอะแล้วน้องผมนะครับเอาหนังสือจีบผู้หญิงมาให้ผมอ่าน แล้ววันนั้นนะครับคือผมแตกหน่อ เพราะว่าผมรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำครั้งแรกในชีวิต ตอนนั้นนะครับมันจะค่อมช่วงที่ผมจะเข้างานแรกของผมพอดี พอผมเข้าไปทำงานที่แรกของผมครับคือ Wall Street ผมมีแค่เป้าหมายเดียวเลย ผมอยากจะจีบผู้หญิงที่สวยฉลาดเก่งน่ารักอบอุ่นมาเป็นเมียครับแล้วก็ผมก็เข้าทำงานครับด้วยจุดประสงค์นี้หลักๆเลย แล้วพอผมเข้าไปทำงานที่ Wall Street นะครับมันจะมีงานหนึ่งเป็นงานรวม เก้า สาขาด้วยกัน คือแบบลาดพร้าวรังสิตปิ่นเกล้ามารวมเป็นเป็นเหมือนกิจกรรม team building อ่ะแล้ววันนั้นพอผมไป team building ผมมีเป้าหมายเดียว <laughs> ผมอยากหาผู้หญิงที่น่ารักสุดในงาน โอเคนี่ก็ภาพผมนะครับกับช้อนส้อมสภาพตอนนั้น โอเควันนั้นนะครับผมสบตาช้อนส้อมแล้วผมเห็นแบบแม่งน่ารักสัตว์ ผมก็เข้าไปขอเบอร์ แล้วก็จีบตรงๆเลยแมนๆ แล้วก็ สองสาม อาทิตย์นะครับ ก็เดทแรก สองสาม เดือนก็คบกันเป็นแฟน แล้วก็รักกันมาก รักกันมากครับ ที่นี้นะครับ ภายในปีถึง สอง ปีแรกทุกอย่างคือสวยหรูหมด คือ happy ประสบการณ์ใหม่เที่ยวด้วยกันเมียน่ารัก แต่ทีนี้นะครับผมจะสารภาพเลยนะครับว่า ปีที่ สาม สี่ ห้า ความสัมพันธ์ผมแย่มากๆ ผมมีปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งเลยครับ ผมกลัวการแต่งงาน เหมือนการแต่งงานมันเป็นเส้นอะไรบางอย่างที่แบบผมข้ามไปไม่ได้สักที แล้วผมเป็นคนที่แบบความคิดมันซับซ้อนเยอะอะเดี๋ยวผมจะมากลั่นความคิดผมให้ฟังดูนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับคือ ผมต้องการชีวิตแต่งงานที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น แต่ รุ่นพี่ที่ผมนับนับถือหลายคนใกล้ตัว ไม่มีใครมีความสัมพันธ์ที่ผมต้องการเลย แล้วผมก็คิด ถ้าคนที่ผมนับถือหลายคนไม่มีชีวิตแต่งงานที่ผมต้องการ ผมจะเป็นไปได้หรือเปล่าวะ อันนี้คืออันแรกนะครับ อันที่สองคือผมกับซอนช้อนส้อมจะทะเลาะกันแรงมาก ถ้ารู้จักผมกับช้อนส้อมก็คือผมเป็นผมกับช้อนส้อมเป็น extremely passionate people แล้วลองคิดดูนะครับ คือผมก็คิด ถ้ายังไม่แต่งแล้วทะเลาะกันหนักขนาดนี้ พอแต่งแล้วจะเละแค่ไหนวะ แล้วอย่างที่สามครับ สิ่งที่เละที่สุดเลยนะครับ เวลาผู้หญิงน่ารักให้ความสนใจผม ใจผมก็ยังสั่นอยู่ แล้วผมก็คิดเฮ้ยถ้าใจผมสั่น ขนาดตอนที่ยังไม่แต่งงาน ถ้าวันหนึ่งแต่งแล้ว ชีวิตแต่งงานผมไม่พังเลยเหรอวะ แล้วหลายคนก็อาจจะถามนะครับ มึงมีปัญหาเยอะขนาดนี้มาถึงวันนี้ได้ยังไง นี่คือคำตอบ ห้าปีที่แล้วผมมีประสบการณ์จิตวิญญาณ แล้วผมก็เปลี่ยนศาสนาเป็นคริสเตียน แล้วพอผมเปลี่ยนศาสนาเป็นคริสเตียนนะครับ ผมตระหนักและเข้าใจจริง ๆ ว่าความหมายของชีวิตแต่งงานคืออะไร แล้วนี่คือปาฏิหาริย์นะครับ ผมไม่กล้าแต่งงานมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปี แต่พอผมเป็นคริสเตียนภายใน หก เดือน ผมกล้าขอช้อนส้อมแต่งงาน ผมอยากให้ทุกคนดูวันที่ผมขอช้อนส้อมแต่งงานครับ ขอเปิดคลิปด้วยนะครับ
What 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 what's happening? What's happening? What's going on?
Hi.
Are you on? What's happening? อะไรอะ Oh my gosh.
อยากบอกนะ รักมากนะ I love you. I love you so much.
You too.
มากเลย I want to do something for you.
Mm-hmm.
I want to love you like like how he loves you. I want to care for you and see you like how he cared for you and see you.
Okay.
ไม่เคยล้างเท้าให้ใครเลยนะ
ไม่เคยมีใครล้างเท้าให้เขาเหมือนกัน
ร้านนวดไง
อ๋อ
ไม่ใช่แหวนลินลินนะ นี่แหวนของแม่เขานะ And and I want to tell you I want to build a life with you ได้ไหมคะ จะเป็นผัวเมียกันแล้ว
หลายคนอาจจะถามว่าที่เราเห็นเมื่อกี้มันคืออะไร ผมขออธิบาย context นิดนึงนะครับ ภาพเมื่อกี้เป็นภาพที่ผมเห็นในพระคัมภีร์ พระเยซูล้างเท้าคนที่ติดตามพระองค์ มันเป็นภาพของความรักที่ถ่อมตัวที่สุด พระเจ้าผู้สร้างโลกล้างเท้ามนุษย์ ผมเลยขอช้อนส้อมแต่งงานด้วยการล้างเท้า ผมบอกว่า ผมอยากจะรักผู้หญิงคนนี้ด้วยท่าทีที่ถ่อมที่สุดในชีวิตเหมือนพระเจ้า ภาพเมื่อกี้ครับปี สองพันสิบเก้า เหมือนในสไลด์เลย แล้วก็เหมือนที่เราเห็นครับ ผมขอช้อนส้อมแต่งงานปี สองพันสิบเก้า แล้วได้แต่งปี สองพันยี่สิบสอง ผมมีเรื่องนะครับสำคัญมากๆที่อยากจะแบ่งปัน สอง อย่าง ภายในระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมตระหนักถึง fact อะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆในชีวิต ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าไม่มีมนุษย์คนไหนบนโลกนี้จะสามารถทำให้ผมรู้สึกถูกรักได้เท่าช้อนส้อมเลย ตัวอย่างนะครับ ช่วงโควิด ผมเล่าประสบการณ์วัยเด็กของผมให้ช้อนส้อมฟัง คือผมกับน้องผมนะครับไปอยู่ที่อเมริกาตอนเด็ก แล้วบ้านคือไม่มีเงินมากๆ แล้วความสุขอย่างหนึ่งของผมนะครับ คือการที่ผมกับน้องผมจะปั่นจักรยานไป canteen แล้วมันจะมีวันหนึ่งประจำเดือนนะครับ ที่ canteen จะเอาไก่หมดอายุมาแจกให้นักให้คนที่อยู่ใน campus กิน พอผมเล่าเรื่องนี้ให้ช้อนส้อมฟังนะครับ อยู่ดีช้อนส้อมก็ร้องไห้ออกมาแบบหยุดไม่ได้ ช้อนส้อมเข้ามากอดผม แล้วก็บอกว่าเขาสงสารแฮนน้อย แล้วผมคิด เฮ้ย กูเป็นใครวะ ที่ผู้หญิงคนหนึ่ง จะร้องไห้กับความเจ็บปวดผมตอนเด็กอะ แล้วรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น ช่วงโควิดทำอาหารให้ผมกินไม่หยุดเลย สูตรเนี้ยเกือบใส่ไม่ได้อะ คือกินดีอยู่ดีทงคัตสึคาโบนาร่าหาสูตรแบบบ้าบอคอแตกมาให้ผมกินจนแบบอ้วนน่ะ อันนี้คืออันแรกที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับ อันที่สองครับคือตั้งแต่ผมเป็นคริสเตียนนะครับปรัชญาชีวิตผมเปลี่ยน เมื่อก่อนผมโฟกัสในการทำอะไรเร็ว สร้างเงินเร็ว ลดน้ำหนักเร็ว จีบผู้หญิงเร็วทำทุกอย่างเร็วหมด แล้วพอผมเป็นคริสเตียนผมเปลี่ยนโฟกัสของผมทำยังไงให้ผมเป็นลูกที่พระเจ้าจะภูมิใจทำไงให้เป็นเพื่อนที่ดีทำไงให้เป็นพ่อหมาที่ดีทำไงให้เป็นพี่ที่ดี แล้วผมบอกเลยนะครับว่ากระบวนการช้ามากๆ เมื่อก่อนนะครับภายใน สองสาม เดือนผมหาเงินได้เยอะมาก ตอนนี้นะครับถ้าผมจะทำเงินเท่าเมื่อก่อนใช้เวลาผมปีกว่า แล้วผมก็รู้สึกท้อมากๆ แล้ววันนึงครับผมก็พูดกับชอนส้มและชอนส้มก็ให้กำลังใจผม ชอนส้มบอกว่าผมเป็นเหมือนต้นมะกอกอันนี้ ต้นมะกอกนี้นะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท อายุของมันนะครับคือ หนึ่ง ปีครึ่ง คุณรู้ไหมครับว่าต้นมะกอกที่อายุ ห้าสิบหกสิบ ปีราคาเท่าไหร่ สามสี่หมื่น ต้นมะกอกอายุร้อยสองร้อยปีราคาหลายแสน แล้วชอนส้มบอกว่าอยู่โตช้าเพราะอยู่เป็นต้นไม้ที่มูลค่าสูง แล้วผมมองความสัมพันธ์ผมเป็นแบบเดียวกันเลย ผมเจอชอนชอนส้มปี สองพันสิบสอง ขอแต่งงานปี สองพันยี่สิบเก้า แต่งงานกันปีนี้ สิบ ปี ความสัมพันธ์ของผมโตช้ามาก เพราะว่ามันมีค่ามาก I wanna tell Sean some something. เขาอยากจะ ขอบคุณเธอมากที่ เธอเติมเต็มทุกอย่างที่เขาขาดให้ตอนเด็ก เขาอยากจะขอบคุณเธอที่ เธอทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น I love you so much. แล้วเขาอยากจะประกาศ the same thing that I told you when I asked you to marry me. I wanna love you like how God loved you, and I wanna build a warm and loving home with you. I love you so much.
ระหว่างความรักที่ง่ายกับความรักที่ยาก แน่นอน ทุกคนก็จะเลือกความรักที่ง่ายนะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับคือการที่เราจะจับมือเดินเคียงข้างคนที่เรารักแบบระยะยาวจริงๆ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก และความเศร้านะครับคือเพราะว่าความสัมพันธ์ระยะยาวมันเป็นเรื่องที่ยาก คนหลายคนนะครับปล่อยมือจากกันก่อนที่จะเห็นภาพทั้งหมดของความรักว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง คือชีวิตรักที่เราสามารถมีกับแฟนของเราได้ และราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อสิ่งนั้น ตอนนี้นะครับผมคบภรรยาผมมาแล้ว สิบสอง ปี แต่ชีวิตรักของผมนะครับ เริ่มต้นจริงๆ ปีที่ ห้า ที่คบกัน ตอนนั้นนะครับผมเรียนรู้แนวคิดเกี่ยวกับความรักที่ตรงกับความเป็นจริงที่สุด แล้วพอผมเรียนรู้แนวคิดเหล่านี้นะครับ ผมก็มีความเข้าใจว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์ของผมไปรอดกับคนที่ผมรักจริงๆ ส่วนผสมอะคืออะไร แล้วตอนนี้นะครับผมก็ถ่ายทอดแนวคิดเหล่านี้ในหลักสูตร Psychology of Love สิบหัวใจของความรักที่ไปรอด หลักสูตรนี้นะครับเหมาะสำหรับคน สอง ประเภท ประเภทแรกนะครับคือเราเจอคนที่เราอยากจะสร้างชีวิตด้วยแล้ว และเราต้องการเครื่องมือหรือแนวคิดต่างๆ เพื่อสร้างชีวิตคู่ที่แข็งแรง นี่คือประเภทแรก ประเภทที่สองนะครับคือคุณอาจจะคบใครมาสักพัก แต่ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ แนวคิดในหลักสูตรนี้นะครับจะสามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ เพราะว่าพอคุณมีความเข้าใจนะครับว่าส่วนผสมของความรักที่ไปรอดจริง ๆ คืออะไร คุณจะสามารถประกอบการตัดสินใจได้ว่าคุณต้องการสิ่งนี้กับคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ไหม แล้วสิ่งที่คุณจะเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ สิ่งแรกเลยคือ power dynamic คือการกระจายอำนาจในความสัมพันธ์ คือเราร้อยและแฟนเราร้อย เพราะว่าส่วนมากนะครับในหลายความสัมพันธ์อำนาจไม่เท่ากัน แล้วคนที่อำนาจในความสัมพันธ์น้อยกว่า จะแบกรับความเครียดและแรงกดดันมากกว่าคู่ของเรานะครับ นี่คือสิ่งแรกที่คุณจะเรียน สิ่งที่สองที่คุณจะเรียนนะครับ คือความต้องการในความสัมพันธ์ คืออาจจะมีความต้องการส่วนตัว อาจจะมีความต้องการตามจิตวิทยาแล้วก็บุคลิกภาพของเรา แล้วก็จะมีความต้องการในชีวิตคู่ด้วย คือการที่คุณเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับ จะสามารถช่วยคุณแยกแยะได้ว่าอะไรที่คุณควรให้แฟนของคุณ และอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะให้และคุณไม่สามารถให้ได้เลยด้วยซ้ำหลายครั้งในความสัมพันธ์นะครับ แฟนเราจะเรียกร้องสิ่งที่เราไม่สามารถให้ได้และไม่ใช่หน้าที่ของเราเลย เพราะฉะนั้นการที่คุณสามารถแยกแยะได้นะครับ จะสามารถช่วยคุณสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลและ healthy ได้ แล้วก็สิ่งต่อไปที่คุณจะเรียนนะครับ คือจิตวิทยาที่แตกต่างของผู้ชายและผู้หญิง และจิตวิทยาบุคลิกภาพด้วยนะครับ คือ Big Five Model การที่คุณมี สอง แนวคิดนี้ด้วยกันนะครับ จะสามารถให้คุณภาพที่ชัดเจนที่สุด เกี่ยวกับตัวคุณและแฟนคุณในความสัมพันธ์แล้ว คุณจะเห็นและเข้าใจและยอมรับความแตกต่างระหว่างคุณกับแฟนของคุณได้ในความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สิ่งต่อไปที่คุณจะได้เรียนนะครับ คือ relationship mental health คือการบริหารจัดการไลฟ์สไตล์ที่คุณจะสามารถดูแลสุขภาพจิตของคุณในความสัมพันธ์ได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องสอนเลยนะครับในสังคมไทยคือบทบาทของพ่อแม่ในความสัมพันธ์ การที่คุณเรียนรู้บทเรียนนี้นะครับ จะสามารถให้คุณความเข้าใจว่าเพื่อที่คุณกับแฟนของคุณจะมี relationship ที่ healthy บทบาทของพ่อแม่ของคุณควรอยู่ตรงจุดไหนในความสัมพันธ์ นี่คือสิ่งที่คุณจะเรียนนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับที่คุณจะได้เรียนคือคุณจะได้คำตอบสำหรับคำถามที่ว่า คนสองคนที่แตกต่างกันมาก จะสามารถสร้างชีวิตคู่ด้วยกันได้อย่างไร ผมนะครับแตกต่างจากภรรยาผมมาก แบบดำกับขาวแบบกลางวันกับกลางคืนเลย แต่เราสามารถสร้างชีวิตคู่ด้วยกันได้ นะครับ แล้วก็ความเป็นจริงนะครับ คือคนที่คุณเป็นก็ไม่มีทางเหมือนแฟนของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่คุณเรียนรู้ว่าคนสองคนที่แตกต่างกันสามารถสร้างชีวิตคู่ด้วยกันได้อย่างไร อาจจะให้แนวทางกับคุณในการสร้างชีวิตรักที่ยั่งยืนกับแฟนของคุณได้ ค่าลงทะเบียนหลักสูตรนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนนะครับ เราจะเรียนรู้กันในกลุ่ม Facebook ปิด สำหรับคนที่สนใจสมัครเรียนหลักสูตรนี้นะครับ สามารถติดต่อ inbox page Hand Inner Game แล้วก็สอบถามทางนั้นได้เลยครับ และเดี๋ยวเราไว้เจอกันในกลุ่มครับ สวัสดีครับ